สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ ตอนนี้หวานก็มาอยู่ที่ถนนกระเพรานะคะ ซึ่งวันนี้เราก็มากันที่ป่าโกงกางแห่งนี้ค่ะ ซึ่งที่นี่มีอะไรดีนะคะ วันนี้พี่กลับมาจากสวีเดนนะคะ น้องมนนะคะบอกว่าจะพามาหาของอร่อยค่ะ อ่า กลับมาจากเมืองนอกทั้งทีอยากให้พี่ได้ชิมของอร่อยของดีนะ ไม่เคยเก็บ ไม่เคยเห็น ไม่เคยกินนะคะ แต่นี้น้องมนบอกว่าเดี๋ยวจะพาพี่หวานไปชิมว่าอร่อยขนาดไหนนะคะ แล้วก็จะพามาเก็บถึงที่สดๆกันไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันค่ะนี่ค่ะ ที่วันนี้ตอนนี้เรามานะคะ ตอนนี้ก็ประมาณบ่ายโมงนะคะ น้ำลงพอดีค่ะ ซึ่งก็เราก็ไม่จำเป็นจะต้องงม เพราะน้องบอกว่าถ้าน้ำขึ้นเนี่ยจะต้องงมกันลงไปเลยทีเดียว เพราะว่าสูงสูงมาก สูงสูงท่วมตัวเราเลยนะคะ อันนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปดูกันค่ะว่าที่น้องเขาพามาหาเนี่ยคืออะไรค่ะ นี่เลยจ้า มีต้นโกงกางเยอะมากนะคะ แล้วก็น้ำค่อนข้างที่จะใสสะอาดนะคะ ช่วงน้ำลงนี่นะคะ ซึ่งเป้าหมายของเราอยู่ที่หอยกระดานค่ะ สงสัยแล้วใช่ไหมคะว่าหอยกระดานเนี่ยหน้าตายังไง เหมือนกันเลยค่ะ เพราะว่าไม่เคยเห็น แต่นี่เลยค่ะ นี่นะคะคือหอยกระดานค่ะ นี่นะคะ ทั้งหมดเลยทีแรกนะคะที่มองมาเนี่ยเข้าใจว่า อันนี้คือใบไม้นะคะ ใบไม้ใบหญ้าที่ทับถม แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ค่ะ มันคือหอยกระดานที่น้องเขาจะพาเรามาเก็บนะคะ นี่นี่เลยค่ะ เยอะแยะไปหมดเลย นี่นะคะ เยอะแยะไปหมดเลยค่ะ นี่นี่ เนี่ยดูสิคะ มันมันเยอะเยอะมากๆจริงๆนะคะเนี่ยดูมันจะเกาะเหมือนเหมือนก้อนหินอะเกาะกลุ่มกันเป็นก้อนเป็นก้อนเป็นก้อนอย่างนี้เลย นี่ นี่เห็นไหมเห็นไหม เป็นอย่างนี้เลยอะ เนี่ยค่ะ หมดเลยนะคะ นี่นี่นี่เดินเข้าไปเนี่ยเนี่ยหอยกระดานนะคะ ไม่ใช่ใบไม้นะคะ เกาะกลุ่มเป็นก้อนๆเลยอะเยอะมาก โชคดีนะคะว่าจุดที่น้องพามาเก็บเนี่ยเอ่อล่มจากเงาไม้ต้นไม้นะคะ น้องนัทสวัสดีค่ะ น้องมนสวัสดีค่ะ นี่ เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะว่าวิธีเก็บเขาเก็บกันยังไง โอเค อุ้ยน้ำร้อน ฮึบนี่นี่นี่ โอเคนี่คือหอยหมดเลยนะคะ เราเราต้องจะต้องจับตรงหอยที่อยู่ในน้ำหรืออยู่บนบนบนไอเนี่ยคะ
ได้หมดค่ะ
เก็บได้หมดโอ้ย
แต่เราจะเลือกเอาแต่ตัวใหญ่ๆนะคะ
แต่เราจะเลือกเอาตัวใหญ่ๆนะคะ ซึ่งเมนูเมนูที่น้องมนแนะนำน้องมนแนะนำให้เอาไปย่างนะคะ นี่นี่นี่เดี๋ยวเราเดี๋ยวพี่จะให้ดู อุ้ยมันไม่ใช่อย่างที่พี่คิดไว้นะคะ ตอนแรกน้องบอกว่าจะพามา มาจับหอยเนี่ย พี่คิดไปถึงแบบที่เราไปเอ่อหอยนางรมกันคลิปคราวที่แล้วนะคะ ซึ่งอันนี้อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะให้ดูนี่นี่น้องมน นี่เก็บให้ดูนะคะว่าเป็นอย่างนี้นี่นี่ เราจับมาแล้วก็นี่ โอเคนี่คือลักษณะหอยที่นี่นะคะ มันจะเป็นเป็น กองกอนเป็นก้อนแบบนี้อ่า
เป็นก้อนนะคะ แล้วเราก็ดึงออกมาเลือกแต่ตัวใหญ่ๆ
นี่เราเลือกเอาแต่ตัวใหญ่ๆนี่พี่นัทก็เก็บได้นี่นี่ อันนี้พี่ยังไม่เคยกินนะคะเพิ่งจะเคยเห็นกระดานหอยกระดานเป็นครั้งแรกเหมือนกัน นะคะนี่ พี่เพิ่งจะเคยเห็นหอยกระดานเป็นครั้งแรกนะคะซึ่งก็เอ่อไม่รู้รสชาติเป็นยังไงแต่เดี๋ยวว่าเย็นนี้นะคะน้องเขาบอกว่าเดี๋ยวจะทำน้ำจิ้มสูตรเด็ดแล้วก็จะย่างให้กินนะคะว่ามันอร่อยไม่แพ้หอยเชลล์เลยทีเดียว โอเคอุ้ยแต่เยอะเยอะมากเลยค่ะที่เห็นนี่ทีแรกนึกว่าก้อนหินนั่นไม่ใช่ก้อนหินนะคะนั่นเป็นหอยทั้งหมดเลยเดี๋ยวเราไปดูตรงนู้นกันค่ะ แต่อันนี้เวลาเดินอาจจะต้องระวังนิดนึงเพราะว่า นี่นะคะ
บาท
อ่าเปลือกหอยอาจจะบาดได้นะคะซึ่งถ้าเกิดใครมาเก็บแนะนำให้ใส่รองเท้าบูทนะคะหรือไม่ก็ถุงเท้านะคะ
เท้าถุงเท้าด้วยไหม น้องมันเท้าได้ไหมคะ ได้
นี่นี่ที่พื้นที่พื้นนี่ มีแต่หอยนะคะเนี่ยอุ้ยเยอะเยอะมากๆอุ้ยอันนี้ต้องเดินกันแบบระวังระวังเลยทีเดียว อุ้ย
เราไปหาในร่มกันดีกว่านะ
อ่าเดี๋ยวเราไปเก็บในร่มอ่าโอเค
มันจะร้อนเกินไป
ตรงนี้ร้อนเนาะโอเค นี่นี่หูยนี่ เยอะอ่ะเยอะมาก ทำไมเขาถึงไม่เก็บกินกันน่ะทำไมเขาเก็บกินอ๋อเขาเก็บกินแต่ทำไมไม่เคยเห็นเขามีขายเลยอ่ะ หรืออาจจะเป็นเพราะว่าลักษณะรูปร่างหน้าตามันไม่สวยมันมันดูไม่น่ากิน แต่อันนี้คนคนแถวนี้เขากินกันอย่างกินกันตลอดนะคะซึ่งก็เคยได้ยินแต่ชื่อแต่ไม่เคยเห็นไม่เคยเห็นแบบของจริงแบบนี้นะคะไม่เคยเห็นของจริงแล้วก็ไม่เคยกินเคยได้ยินแต่ชื่อ แต่อาจจะเป็นเพราะว่าด้วยลักษณะของเขาหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะคะว่าว่าด้วยลักษณะของเขาเป็น
ลักษณะของเขาชอบอยู่ตรงโค ลนอ่ะ
เออเป็นดินโคลนเป็นเอ้ยแต่จริงๆพวกไอ้หอยอย่างอื่นก็ดินโคลนนะอันนี้หอยนะคะนี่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 
หอยนะคะไม่ใช่พุ่มไม้
ดูดูดู อ๋อหอยล้วนๆเลยนะคะนี่นี่ดูดูดู หอยอย่างเดียวเลยไม่ไม่ได้ใช้ก้อนหินหรือใบไม้ใบหญ้าเลยนะคะหูยทีแรกพี่ก็คิดว่าพวกนี้คือคือหน้าตาของพื้นดินนะ
ตอนแรกเราขับมามองยังไม่รู้เลยมันคืออะไร
ถ้ามองจากไกลๆอ่ะ โอ้ใช่ไหมน้องน้องนัท
ตอนแรกไปแบบนึกว่าเป็นหินอ้าวลงมาน้องมนบอกอ้าวเป็นหอยอ้าวไปมาเฮ้ยเป็นหอยหมดเลยไม่ใช่ก้อนหิน
น้องนัทอ๋อ อ๋อ โอ้ย โอ้ย น้องนัทเก็บเป็นไหมคะลูก
ไม่เป็น น่าจะเป็นแล้วค่ะได้หลายตัว
อ่าอ่าน้องนัทบอกว่าน้องนัทได้หลายตัวแล้วน้องนัทเริ่มจะเป็นละอ่านี่นี่ นะพี่มนสอนน้องนัทเริ่มจะเป็นละอ่า สะบัดน้ำติ๊ดติ๊ดติ๊ด
สะบัดน้ำน้ำโคลนนิดนึงนะคะ
ซึ่งจริงๆตรงนี้เป็นป่าโกงกางนะอ่าต้นนี้พวกนี้นะคะเป็นป่าโกงกางเนาะเพราะฉะนั้นอันนี้เขาก็จะเรียกหอยน้ำกร่อยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่า
เป็นน้ำเค็มน้ำกร่อย
หอยน้ำกร่อยนะคะ อุ้ยแต่เยอะอะเยอะมาก แกะสดเลยแกะเห็นเห็นเลยเอา จุกจุกนี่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  นี่นะคะ ดึงกันให้เห็นเห็น เลือกเอาแต่ตัวใหญ่ๆ โชคดีนะวันนี้มาแล้วน้ำลง ถ้าน้ำไม่ลงนี่เราจะถึงเอวไหม
ท่วมหัวเลยจ้ะ
ท่วมหัว จริงสิ
วันนั้นมาดำดำน้ำกันเลยดำน้ำเล่นกันเลยจ้ะ
อ้าวแล้วอย่างนี้ไม่กลัวไม่กลัวโดนบาดกันเหรอคะ
ไม่กลัวหรอกค่ะ
ชำนาญแล้ว <laughs> ชินแล้ว แนะนำนะคะว่าแนะนำให้ใส่ถุงเท้ารองเท้านะคะแต่พอดีว่าอันเนี้ยเราไม่ได้ตั้งใจนะคะเราอาจจะเป็นเพราะว่าเราไม่รู้ด้วยน้องนัทก็เลยไม่ได้ไม่ได้มีรองเท้ามาแต่
เท้าใส่รองเท้าลงมา
<laughs> เดินแบบระมัดระวังน้องนัทโชว์แต่ตูดให้กล้องอ่ะไม่น้องนัทไม่โชว์หันหน้ามาทางนี้เลยอะลูก
ก็แม่ไปถ่ายด้านหลังหนูอ่ะ
แม่ขอโทษ
ดูน้ำมนต์สี่ตัวหมอมแมมหมด เลยอีก
นี่แต่บรรยากาศดูแบบคลองสวยมากทางน้ำสวยมากค่ะแล้วก็หอยกระดานก็เยอะมาก อืม หูย แบนเหมือนไม่น่าจะกินได้ไม่น่าจะมีเนื้อมีหนังให้ให้เราได้กินนะคะแต่ว่าก็ เอ่อทำให้ไม่เป็นที่นิยมนะคะแล้วก็อาจจะเป็นด้วยคนไม่รู้ด้วยล่ะค่ะว่าว่ามันมันกินได้เนาะเพราะว่าสีสันรูปร่างหน้าตาของมันไม่ค่อยที่จะน่ากินสักเท่าไหร่ นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวพี่พามาดูนี่นี่ตรงนี้โอ้ยตรงนี้เป็นดงเลยอะน้องๆเก็บตรงนี้กันไหมเนี่ย เนี่ยเนี่ยดูสินึกว่าดงใบไม้กอหญ้านึกว่าเดินเนินดินเนี่ย โอ้ยเยอะเยอะอะเยอะมากอะ เนี่ยเนี่ยดูสิ อุ้ยอุ้ยดูน้องมนน้องมน โอ้ยน้องมนโชว์เลยโอ้ย นี่นี่นี่คือเก็บออกมาแล้วเป็นช่อช่อพวงพวงแบบนี้เลยนะคะเนี่ยโอเคนี่นี่นี่ เห็นนะอุ้ยเนี่ยเป็นช่อช่อพวงพวงอย่างนี้เลยนะคะแล้วเราก็มานั่งฉีกฉีกออก อืม เดี๋ยวเราตามน้องมนไปดูค่ะ ตามน้องไปดูตามน้องมนไปดูวิธี โอเค อุ้ยดูดิอ๋อที่หาตรงนี้เพราะมันล่ม อืมนี่นี่ นี่ หู เดี๋ยวเดี๋ยวเราเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ถ่ายถ่าย ด้านนี้ให้ดูนะคะนี่นี่นี่สะบัดฉีกฉีกอย่างนี้เลยหูย
น้ำมันไม่ค่อยมีตัวใหญ่เลยอ่ะ อืมเขาน่าจะเก็บไปแล้วหรือเปล่าบางคน
ใช่เขาเลิกเก็บกันไปหมดแล้วเหลือแต่ตัวเล็กๆไว้
อืม
เดี๋ยวดึงขึ้นมา
นี่เราใช้เวลาเก็บประมาณสักสิบห้านาที โหเต็มตะกร้า น้องนัทระวังนะคะลูก
ที่นี่มีกุ้งด้วยแหละ ที่นี่มีกุ้งด้วย
กุ้งอย่างนี้เขามันน้อยเกินที่ว่าจะกว่าเราจะหา เอามาทำอาหารกินได้ค่ะ
มันแอบ มันแอบ กุ้งตัวใหญ่ก็มีนะตรงนั้นอะตรงดงมัน
อืม นี่นะคะ เต็มแล้วจ้า โอเค เต็มแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็เอาขึ้นรถกันไป เนี่ยดูสิคะ มันมันเยอะเยอะมากๆจริงๆนะคะเนี่ยดูมันจะเกาะเหมือนเหมือนก้อนหินอะเกาะกลุ่มกันเป็นก้อนเป็นก้อนเป็นก้อนอย่างนี้เลยนี่ นี่เห็นไหมเห็นไหม เป็นอย่างนี้เลยอะ โอเคพอไป let's go กลับบ้าน มองซ้ายมองขวามีรถไหม พร้อมพร้อมนี่นะคะเราก็ได้มาเต็มได้มาเต็ม เราก็ได้มาเต็มกะละมังเลยนะคะนี่นี่นี่ใหญ่มาก
ได้แล้ว รอคน
พร้อมพร้อมพร้อม เดี๋ยวอันนั้นเรายักไว้ให้ใหม่เนาะ โอ้ยตัวใหญ่เปลือกใหญ่ ไหนไหนลองดูตัวใหญ่ตัวนั้นดิตัวใหญ่ตัวนั้น
เดี๋ยวก่อนนะคะมันยังไม่อ้าค่ะ
เนื้อออกแล้วนะคะสดๆ สวัสดีค่ะ กลาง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  นี่ น้ำจิ้มพร้อมยังน้ำจิ้มน้ำจิ้มพร้อมแล้ว
นาดาหันพัดลมให้ป้าตัวลูก
อันนี้คือ
กระดาน
หอย
ผัดแคน นาดานั่งไหมไม่ต้องนั่งหรอกลูกนั่งหามีดป้าหน่อยนะ
อุ้ย
นะคะ
ไปกิน
เออหรือเนี่ยเจ๊ ผู้ไหนใส่มาเลย
มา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 อ่าอันนี้
ไม่ใช่สองพันเอง
อุ้ยหลน ไปเลยของน้าจีน
คะ
อ้าว
เจ๊เมื่อกี้ลูกค้าเจ๊เขาบอกว่ามากินหอยเชลล์กัน
นะ นี่นะคะ
มากินเหมือนหรูอ่ะ
อ่าคะน้าอ่าพร้อม นี่หอยลง
เขายังไม่รู้จักเลยเห็นไหม
หรือ
แรงดีๆอย่างนี้ต้องหอยสองตัว
อ้าวอุ้ย เอาสองตัวเลยเหรอ
สามดีกว่าค่ะ
อ่ะเอาสามสามอ่ะสาม
สามนะคะ ชดึม
ขอโทษจ้าจ้าเจ๊คุณจ๋า
เดี๋ยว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 
หอมเจียวนิดนึงนะคะ
อืมเจียวไปอ่ะ
อืมเลิศค่ะ สิ่งที่จะขาด
เอากระถินเยอะๆกระถินเยอะๆ
สิ่งที่ขาดไม่ได้นะคะกระถินนะคะ กระถินอยู่ริมรั้ว หมาฉี่ก็ฉี่ไม่ถึง
ฮะกระถินมาชีโอ้โหโฆษณาสุด นี่ จิ้มลงเอา เอายังเอายัง
ใส่เห็นถุงมือทำไม
ฮะ
นั่งอย่างนี้นะคะ
ถุงมืออะไรอ่ะ ไม่ต้องไปขยาย
อย่างนี้นะคะอย่างนี้นะคะแล้วก็
โอเค อืม บอกสิน้ำจิ้มอร่อยไหม
เค็ม <laughs> แซ่บอย่างเงี้ย
เราแนะนำนะคะอันนี้จะแนะนำนะคะว่าน้ำจิ้มนะคะพยายามใส่ถั่วใส่น้ำตาลเยอะๆนะคะเพราะหอยเค็มนะคะ นี่หอยเค็ม
ที่หน้าหามีดให้ป้าหน่อยนะ
อุ้ย